รือท่านจะบอกว่าสิ่งที่ท่านประกาศเอาไว้เปล่าๆก่อนหาเสียงรับปากกับภาคประชาชนเอาไว้รับปากคนนั้นคนนี้ไว้เป็นแค่เทคนิคในการหาเสียงอีกแล้วค่ะท่าน <im it> การมีกระบวนการคัดเลือกการตั้งเกณฑ์กติกาว่าต้องเป็นคนยากจนมีไรายได้เ, <im it> เกินกำหนดตั้งเงอนไขจุกจิกเยอะแย,ยะมากมายเนี่ย <im it> ทำให้เด็กตกหล่นอยู่แล้วอัตโนมัตินะคะคนจนก็มีหัวใจนะคะท่านคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เกิดมารัฐก็เอาแต่ตีตาไปแล้วว่าเด็กคนนี้มาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะสวัสดิการที่ต้องพิสูจน์ความยากจนทุกรูปแบบเนี่ยจะทำให้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกับคนอื่นได้อย่างไรคะครับ่ะ,ะในานามของภาคเก้าวไกลนะคะขออนุญาตต้อนรับนะคะคณะครูและนักเรียนจากจังหวัดยะลาด้วยนะคะ ธรรมธารชัชชันทนายแจมสินนธรรมนิตินันผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต11เขตสายไหมพักก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะดิฉันได้อ่านแถลงการฉบับนี้สวัสดีนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะแถลงการฉบับนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีเสฐานะคะที่ฉันเห็นถึงความตั้งใจในการที่จะกระตุ้นและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนี้ค่ะ แต่ทุกท่านคะณนะเวลานี้ขณะนี้ประเทศไทยเรากำลังเผชิญกับวิกฤตที่น่ากังวลไม่น้อยไปกว่าวิกฤตการทางเศรษฐกิจเลยคะ่ะนั่นคือวิกฤตการเด็กตกหล่นนะคะเด็กอัตราเด็กเกิดใหม่ที่ลดลงนะคะจากอดีตนะคะที่มีอัตราเด็กเกิดใหม่ในปีหนึ่งนะคะปีละล้านกว่าคนแต่ในช่วง5 6ปีที่ผ่านมานี้อัตราเด็กเกิดใหม่นะคะ มีประมาณ5 0 0 0 0นกว่าคนเท่านั้นและในปีนี้ปี2,566อาจจะต่ำกว่า5 0 0 0สนคนก็ได้เพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีแรกนะคะที่ประชากรนะคะที่จะเข้าสู่วัยแรงงานนั้นลดลงต่ำลงกว่าไม่สามารถชดเชยจำนวนประชากรที่ออกจากวัยแรงงานได้ค่ะ นี่คือวิกฤตเงียบค่ะที่จะก่อให้เกิดปัญหาอีกมากมายในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยนะคะวิกฤตการขาดแคลนแรงงานซึ่งแรงงานนั้นเป็นส่วนสําคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนประเทศของเราซึ่งในแถลงนโยบายฉบับนี้เองนะคะก็ได้เขียนเอาไว้นะคะว่าท่านเห็นถึงความสําคัญนะคะว่าเราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์เราจะมีศักยภาพเศรษฐกิจที่ลดลงค่ะ ท่านเขียนปัญหาเยอะแยะมากมายในหนังสือฉบับนี้ในแถลงฉบับนี้แต่ที่ฉันไม่เห็นวิธีการแก้ไขปัญหาเลยค่ะท่านนายกยังอยู่ใช่ไหมคะยิ่งไปกว่านั้นนะคะในเรื่องของสวัสดิการนะคะในหน้าที่ส2องย่อหน้าที่สองนะคะใครมีเปิดตามไปด้วยได้นะคะในเรื่องของสวัสดิการเนี่ยมีคำหนึ่งที่ท่านค่อนข้างติดใจค่ะคำนั้นคือคำว่าสวัสดิการโดยรัฐนะคะ ฉันสงสัยว่าในประเทศนี้มันมีในโลกมันจะมีประเทศไหนที่มันสวัสดิการไม่ได้มาจากรัฐบ้างเหรอคะก็มาจากรัฐทั้งนั้นนะคะแต่คิดว่าคําว่าสวัสดิการโดยรัฐเนี่ยอาจจะเขียนเอามาแก้เขินเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันอา,อาจจะไปคล้ายกับคําว่าสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่านะคะเปลี่ยนจากแห่งเป็นโดยละกันจะได้เหมือนว่าเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้วนะคะแต่อาจจะหน้าเดิมนะคะท่านเขียนเอาไว้ว่าสวัสดิการโดยรัฐเท่านั้นไม่พอคะ่ะ ยังเขียนอีกว่าสวัสดิการจะมีให้เฉพาะกับกลุ่มเปราะบางคนพิการสูงอายุชาติพันธุ์เท่านั้นซึ่งคำว่าสวัสดิการโดยรัฐนะคะถ้าฟังตามที่ท่านถแถลงแล้วเนี่ย <c oughs> ก็เหมือนว่าสวัสดิการพวกนี้เนี่ยจะมีให้กับประชาชนก็แต่เมื่อท่านอยากจะให้หรือไม่ให้ก็ได้เป็นเหมือนบุญคุณต่อกันนะคะคล้ายๆที่บอกว่าจะให้เป็นของขวัญสาหรับประชาชนเมื่อวานนะคะ ทั้งที่ควรจะเป็นสิ่งที่รัฐต้องทําอยู่แล้วนะคะและยังต้องจํากัดผู้รับสวัสดิการอีกยิ่งหนักกว่าเดิมนะคะท่านสวัสดิการเมื่อเราพูดถึงสวัสดิการดิฉันนึกถึงคาว่าสวัสดิการทั่วหน้าสวัสดิการทั่วหน้าเป็นการยืนยันว่าสวัสดิการเป็นสิ่งที่รัฐต้องให้กับทุกคนอย่างทั่วหน้าเท่าเทียมกันเป็นหน้าที่ของรัฐอยู่แล้วค่ะที่ต้องบริการประชาชนค่ะไม่มีของขวัญอะไรทั้งนั้นนะคะที่สําคัญคําว่าสวัสดิการทั่วหน้านะคะ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการดูแลแค่คนบางกลุ่มเหมือนที่ท่านเขียนเอาไว้ในนโยบายหน้า12ย่อหน้าที่2สิ่งที่รัฐควรทําคืออะไรคะคือเราต้องยิ่งลงทุนส่งเสริมทรัพยากรมนุษย์ที่เป็นคนรุ่นใหม่ให้เติบโตอย่างมีศักยภาพอย่างมีคุณภาพโดยไม่เลือกว่าเขาจะยากจนใครจะเปราะบางหรือไม่คะ่ะดังนั้นในแง่ของสวัสดิการนะคะจึงเป็นเรื่องของการลงทุนกับอนาคต ซึ่งเป็นทางออกในการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศค่ะธรรมทานคะทรัพยากรมนุษย์นะคะเป็นกำลังสำคัญในการแข่งขันทางเศรษฐกิจในอนาคตค่ะหลายประเทศมากๆจึงรณรงค์สนับสนุนให้ประชาชนในประเทศเนี่ยสร้างส,สร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆให้คนอยากสร้างครอบครัวให้คนอยากมีลูกมากขึ้นกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าประเทศนี้มันน่าอยู่เด็กน่าจะเกิดในประเทศนี้ มีคำกล่าวไว้คำหนึ่งนะคะว่าเราอยากเห็นอนาคตของประเทศเป็นแบบไหนให้เราดูว่ารัฐเนี่ยลงทุนกับเด็กเล็กแบบไหนคะ่ะคำกล่าวนี้ไม่เกินจริงนะคะเพราะว่ามีสถิติมากมายมีงานวิจัยมากมายบอกว่าในช่วงระยะเวลาศูนถึงเปีแรกของชีวิตเนะะี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาที่จะกําหนดบุคลิกภาพและนิสัยของเด็กที่จะเป็นผู้ใหญ่ต่อไปในอนาคตนะคะ หมอประเสริฐผลการพิมพ์ก็ตามหมอสาวพาเลี้ยงลูกเชิงบวกหมอโอเลี้ยงลูกนอกบ้านที่ฉันอ่านตั้งแต่ท้องลูกคนแรกนะคะเขาบอกกันไว้ว่านะคะบางตำราก็บอกว่ารองให้ถึงอนุบาลก็สายไปเสียแล้วค่ะกับการที่จะบ่มเพาะเด็ก,ดกคนนึงให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพศักยภาพของเด็กศักยภาพของมนุษย์พัฒนาเนี่ยค่ะในช่วง0-3ขวบแรกนะคะเราปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าการลาคลอด6เดือนแรก ที่องค์กรอนามัยโลกก็ตามยูนิเซฟก็ตามบอกว่าเราควรเด็กควรจะได้รับนมแม่อย่างเดียวนะคะกินต่อเนื่องไปจนอายุสองขวบหรือนานกว่าน,นั้นควบคู่กับอาหารที่เหมาะสมศูนย์ถึงหเดือนแรกนะคะเป็นช่วงเวลาทองที่จะทําให้เด็กและครอบครัวและแม่เนี่ยได้คอนเน็ก์ได้สื่อสารได้เชื่อมต่อกัน,นะคะ่ะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องโรแมนติกนะคะการให้นมแม่เนี่ยแต่อีกเรื่องนึงันเป็นเรื่องของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีให้กับเด็กและครอบครัวคะ่ะ ปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้ที่ทุกท่านพูดกันมากมาในสภานะคะปัญหายาเสพติดปัญหาความรุนแรงปัญหาต่างๆในสังคมเนะะี่ยค่ะถ้าเรามองย้อนกลับไปตามหลักจิตวิทยามันเกิดตั้งแต่วัยเด็กนะคะเราบ่มเพาะนิสัยกันตั้งแต่วัยเด็กะคะ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาเด็กเล็กได้เราเลงทุนในเด็กเล็กได้เราจะแก้ปัญหาสังคมตั้งแต่ต้ตตนต่อนะคะแต่ปัจจุบันเกิดอ,อะไรขึ้นรู้ไหมคะ รัฐมนตรีแรงงานนะคะรัฐมนตรีพอมอและท่านนายกนรัฐมนตรีตอนนี้ไม่อยู่สักท่านแล้วนะคะปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นคะประเทศไทยเรายางลาคลอดได้แค่สาเดือนคะ่ะการจะให้นมลูกนานกว่านั้นต้องเป็นภาระของแม่คะ่ะดิฉันคือคุณแม่ลูกสองคนนึงที่ผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมานะคะการจะให้นมลูกนานกว่านั้นนะคะเป็นภาระของแม่เป็นภาระหนักอึ้งของคุณแม่ให้นมหาเครื่องปั๊มนมหาห้องให้นมต่งตางๆจะออกจากบ้านทีเหมือนไปออกรบคะ่ะ กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาสะพายหลังอีกหนึ่งจะไปข้างนอกจะเดินไปทางไหนก็ลำบากไปหมดนะคะเราต้องถูกบังคับให้เราเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านสุดท้ายเราก็ต้องพ่ายแพ้ค่ะให้นมผงนมผงไม่ได้เสี่ยงเลวร้ายนมผงไม่ใช่ปีศาจและ คุณที่แม่คุณแม่ที่ให้นมผงไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะคะแต่สิ่งเหล่านี้คุณเป็นสวัสดิการพื้นฐานที่รัฐมีให้กับประชาชนค่ะและแม่แม่ทุกคนที่กําลังบ่มเพาะทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สําคัญมากๆของประเทศนี้และนอกจากแม่แล้วนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชายจะน้อยใจนะคะพ่อก็สําคัญค่ะการลาคลอดของพ่อ,กา,าพก,าอะะการลาเลี้ยงดูลูกไม่ใช่ลาคลอดนะคะการลาเลี้ยงดูลูกการลาเลี้ยงบุตรของคุณพ่อมีงานวิจัยอีกมากมายนะคะ บอกว่ายิ่งพ่อลามาช่วยเลี้ยงดูลูกได้นานเท่าไหร่ความสัมพันธ์ของครอบครัวจะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นเพราะการลาคลอดของพ่อจะช่วยให้เขาได้แบ่งเบาภาระจากภรรยาค่ะนอกจากนั้นยังช่วยสนับสนุนให้กําลังใจคุณแม่ที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะปัจจุบันนะคะโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะหนึ่งใน6ของคุณแม่ที่มีลูกนะคะหนึ่งในหกนะคะ เราเห็นคุณแม่เดินมาหกคนเนี่ยหนึ่งในนั้นประสบภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะสิ่งเราได้จะช่วยลดภาระซึมเศร้าหลังคลอดนอกจากนั้นการลาเลี้ยงดูบุตรของคุณพ่อนะคะยังเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือช่วยช่วยในการเพิ่มความเท่าเทียมทางเพศและลดอคติเกี่ยวกับบทบาททางเพศด้วยนะคะช่วยให้คนเลิกมองนะคะว่าพ่อเนี่ยมีหน้าที่ในการหาเงินลูกนะ,ะแม่นะคะมีหน้าที่ในการเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีนะคะ ปัจจุบันยุคนี้บทบาทนี้นะคะไม่ได้ยึดติดกับเพศอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นการลาเลี้ยงลูกของคุณพ่อก็สําคัญรับผิดชอบร่วมกันด้วยนะคะเมื่อคลอดแล้วนะคะก็มีความจําเป็นที่จะต้องเลี้ยงดูลูกต่อไปอีกประเทศเรานะคะยังขาดแคลนในเรื่องของศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กอ่อนค่ะสุดท้ายเด็กจํานวนมากค่ะต้องถูกส่งออกไปต่างจังหวัดไปอยู่กับคุณปู่คุณยา่าคุณตาคุณยายเพราะว่ารัฐไม่ได้มี อะไรซัพพอร์ตในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกในวัยนี้เลยนะคะถึงแม้จะเลี้ยงในช่วงสูงถึงสองปีแรกได้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในปัจจุบันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะคุณแม่ที่ต้องทํางานเป็นกะก็ตามหรืออะไรก็ตามก็จะยิ่งลําบากเหมือนกัน,นะคะ่ะเพราะฉะนั้นสิทธิ์ลาคลอดหกเดือนพ่อแม่แบ่งกันได้เรื่องห้องให้นมก็ตามนะคะเรื่องศูนเด็กเล็กศูนเด็กอ่อนสิ่งต่างๆสวัสดิการเหล่านี้นะคะจะทําให้เราสามารถพัฒนาบุคลากรของประเทศได้ตั้งแต่ต้นทางะคะ่ะ แก้ไขปัญหาสังคมตั้งแต่ต้นทางด้วยการลงทุนกับแม่และเด็กลงทุนกับเด็กเล็กนี่แหละค่ะแม้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านเศษฐาจะเคยกล่าวเอาไว้นะคะในทวิตเตอร์ว่าหลังลาคลอด5วันนะคะก็ทำงานได้แล้วขนาดท่านป่วยตอนหาเสียงท่านยังรักษาตัวตั้ง11วันเลยนะคะ ดิฉันหวังว่าท่านจะไม่ทำไม่เอาแนวคิดเช่นนี้มาใช้ในการบริหารประเทศในการกำหนดนโยบายค่ะเรื่องการลาค้อด6เดือนไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ ปัจจุบันนะคะข้าราชการหญิงสามารถลาคลอดบุตรได้แล้ว98วันโดยได้รับค่าจ้างเต็มนะคะและหลังจากนั้นอีก90วันสามารถลาคลอดได้นะคะโดยได้อัตราเงินเดือนร้อยละ50ค่ะรวมวันลาคลอดประมาณร้อยวันหรือประมาณ6เดือนส่วนนะคะข้าราชการผู้ชายสามารถลาช่วยเลี้ยงดูบุตรได้15วันแต่หากไม่ใช่ข้าราชการยังคงลาคลอดได้แค่3เดือนนะคะ และไม่มีการลาเลี้ยงลูกของพ่อความเท่าเทียมทางกฎหมายต้องเกิดขึ้นในกรณีนี้ขอฝากไปยันท่านนายกตีฝากเป็นคําถามนะคะและท่าน,นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านัฐมนตีกระทรวงสาธารณสุขท่านนฐมนตีนรนนนตรนตกระทรวงพอมอเห็นไหมคะเรื่องเด็กเล็กปุพันกับหลายกระทรวงมากๆแต่ไม่มีใครอยู่สักคนเลยนะคะตอนนี้นะคะนอกจากนี้เรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็กถือเป็นสวัสดิการที่สําคัญค่ะทำให้เด็กได้รับสารอาหารที่ดีขึ้นเติบโตจะมีโภชนาการที่ดีค่ะเจมเจเฮกแมนนักเศรษฐศา,าสตร์รางวัลโนเบลบอกไว้ว่า การลงทุนพัฒนาเด็กปฐมวัยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าให้ผลตอบแทนในระยะยาวในอนาคตสูงถึง6.3เท่าในงบประมาณที่รัฐลงทุนค่ะแต่ปัจจุบันเนงินอุดหนุนเด็กเล็กนะคะง6ปีอุดหนุนให้เพียงเดือนละ600บาทเท่านั้นและให้เฉพาะเด็กที่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์ความยากจนปีละ2ล้านคนเท่านั้นนะคะท่านทราบไหมคะว่าเงินอุดหนุนเด็กควรจะเป็นตักข่ายค่ะ รองรับไม่ให้เด็กเหล่านี้นะคะตกหล่นยามพ่อแม่เจ็เผชิญวิกฤตแต่กระบวนการพิจูรความยากจนเช่นนี้ทําให้มีเด็กยากจนตกหล่นไม่ได้รับเงินอุดหนุนมากกว่าถึง3 0 1ในสของกลุ่มเป้าหมายนะคะไม่กี่วันมานี้นะคะเงินอุดหนุนเลื่อนค่ะอินบ็อกของเพื่อนเพื่อนสสที่ชั้นทุกคนนะคะแทบแตกนะคะประชาชนทักมาจํานวนมากนะคะ6กร้อบาทน้อยไม่พอเลื่อนด้วยนะคะหลายๆคนค่ะ ก็วางแผนเอาไว้ว่าเงินออกมาจะไปซื้อแพมเพอร์จะไปซื้อนั่นซื้อนี่ช้าไปแค่วันเดียวเนี่ยส่งผลกระทบมหา,าศาลนะคะท่านฝากท่านวราวด์ด้วยนะคะทั้งในช่วงก่อนเลือกตั้งนะคะคณะทํางานขับเคลื่อนนโยบ,บายสวัสดิการเด็กเล็กและเด็กทุนเ,เด็กเล็กทุนหน้านะคะได้มีการผลักดันเรื่องนี้มีการเรียกร้องให้มีการเพิ่มงบเงินอุดหนุน3 0 0 0บาทต,ต่อเดือนให้ครอบคลุมค่าใช้ใจ่ายขั้นต่ําค่ะภาษาอังกฤษเรียกว่าชกุม ะะภาษาเกาหลีไม่ใช่อังกฤษนะคะขั้นต่ำในการมาตาารฐานระดัขั้นต่ำของศูนย์เด็กอ่อนแล้วก็เริ่มมีการจัดเวทีนะคะของคณะทำงานนะคะเข้าพบทุกพักนะคะช่วงนั้นทุกพักตบเท้ากันทุกหมดเลยนะคะตบเท้าบอกว่าเราจะสนับสนุนนะคะเรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็กพักพลังประชารัฐบอกว่าจะมีเงินเลี้ยงดูเด็ก3,000บาทต่อเดือนพักประชาชาิบอกว่าจะเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กเล็กเป็น4,500บาทต่อเดือนค่ะแม้ <S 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 แต่พักแกนนารัฐบาลนะคะ คุณน้าไทยทิวไผ่างามกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยก็เคยบอกว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมสนับสนุนนโยบายอุดหนุนเด็กเล็กทุนหน้าในอัตรา3,000บาทต่อเดือนมีความเป็นไปได้แต่ต้องไม่กระทบนโยบายรัฐบาลค่ะแต่เมื่อมาดูแถลงนโยบายในวันนี้นะคะเรื่องเหล่านี้กลับว่างเปล่าไม่มีค่ะพยายามพลิกอ่านพลิกแล้วพลิกอีกก็ไม่เจอค่ะ การเพิ่มเงินอุดหนุน3 0 0พบาทดิฉันพอเข้าใจนะคะว่าอาจจะทําต้องใช้เวลาค่ะแต่อย่างน้อยที่สุดค่ะเปลี่ยนเงินอุดหนุนเด็กเล็กจากการพิสูจน์ความยากจนให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้าให้เด็กอีกประมาณ4ี่ล้านคนไม่ตกหล่นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินไปหรอกค่ะหรือท่านจะบอกว่าสิ่งที่ท่านประกาศเอาไว้เปล่าเก่อนหาเสียงรับปากกับภาคประชาชนเอาไว้รับปากคนนั้นคนนี้ไว้เป็นแค่เทคนิคในการหาเสียงอีกแล้วค่ะท่าน การมีกระบวนการคัดเลือกการตั้งเกณฑ์กติกาว่าต้องเป็นคนยากจนมีไรายไดเย้เกินกำหนดตั้งเงื่อนไขจุกจิกเยอะแยะมากมายเนี่ยทำให้เด็กตกหล่อนอยู่แล้วอัตโนมัตินะคะคนจนก็มีหัวใจนะคะท่านคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ <S 1> <S 1> <S <S เกิดมารัฐก็เอาแต่ตีตาไปแล้วว่าเด็กคนนี้มาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะสวัสดิการที่ต้องพิสูจน์ความยากจนทุกรูปแบบเนี่ยจะทําให้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกับคนอื่นได้อย่างไรคะ อนนี้ท่านกําลังเล็งเห็นสิ่งใดสําคัญเป็นอันดับแรกกันแน่คะการใช้งบประมาณที่ควรจะสนับสนุนเด็กเล็กเด็กแรกเกิดวันหนึ่งถูกแย่งไปอะท่านกาลัง,กำล,งกำลังแบบมองสวัสดิการเด็กเล็กสาคัญน้อยกว่านโยบายเรื่องเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะไม่เพียงแค่เด็กเล็กนะคะเบีย้ยผู้สูงอายุก็สําคัญค่ะท่านประธานคะมีพักรวมรัฐบาลจานวนมากหาเสียงเรื่องเบีย้ยผู้สูงอายุเอาไว้นะคะ พักไทยสร้างไทยพักรวมไทยสร้างชาตินะคะบอกจะให้เบี้ยยังชีพขั้นบันไดาจาก600บาทเป็น1,000บาทประชาชาติ3,000บาททุนหน้าค่ะพลังประชารัฐบอกว่าจะอุดหนุนเป็นขั้นบันไดนะคะ6 0นะคะ70 80นะคะ3 0 0พ4,000 5,000นะคะพักเพื่อไทยก็เขียนเอาไว้ว่าจะมีเรื่องสวัสดิการเหมือนกันรัฐบาลสมัยท,ท่านนลกยิ่งรักนะคะต้องกล่าวถึงนะคะยังมีความกล้าหาญมากพอจริงใจมากพอที่จะระบุลงไปในการถแถลงนโยบายเลยค่ะ อดิฉันไม่พบถึงความกล้าหาญจริงใจในรัฐบาลชุดนี้นะคะผู้สูงอายุไม่เหมือนคนหนุ่มสาวนะคะที่ตกงานก็หาใหม่ได้ค่ะร่างกายไม่ได้อื้ออวยขนาดนั้นนะคะเขาต้องมีหลักประกันทั่วหน้าค่ะยิ่งไปกว่าน,นั้นท่านวาราวุฒิที่ท่านไม่อยู่ในวันนี้ท่านบอกว่านโยบายว้าวไทยแลนด์จะช่วยเรื่องเบีย้ยยังชีพคนพิการ3,000บาทนะคะดิฉันก็หวังว่าการปรับเบีย้ยยังชีพ3,000บาทจะทําได้จริงค่ะนโยบายนะคะว้าวไทยแลนด์จะต้องไม่เป็นนโยบายว้าไทยแลนด์นะคะท่าน จ่ลงพื้นที่จํานวนมากเจอปัญหาเรื่องนี้นะคะเบีย้ยคนพิการไม่ได้ไม่พอนะคะบัตรคนพิการมีหมดอายุด้วยนะคะบัตรหมดอายุจะตอ่ออายุก็ออกไปก็ลําบากจะบอกจะต่ออายุต้องต่อบามาแบบประชาชนก่อนจะรอทำแบบประชาชนต้องรอรถโมบายรถโมบายทำแบบประชาชนถึงบ้านก็ต้องรอสิ้นปีค่ะทุกคนนี้ยังไม่ได้เบีย้ยอย่างชีพเลยนะคะฝากท่านวราวด์ด้วยสรุปแล้วตอนนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นกับนโยบายสวัสดิการของประชาชนกันแน่ฉันสงสัยที่ฉันหวังว่า รัฐบาลจะไม่มองเห็นประชาชนเป็นแค่เศษเสี้ยวฟันเฟืองหนึ่งของกลไกทางเศรษฐกิจเท่านั้นค่ะโดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาและอนาคตของพวกเขาเลยดิฉันวาดหวังว่าจะเห็นสวัสดิการที่ท่วนหน้าเป็นธรรมที่ประชาชนเข้าถึงได้ไม่ตกหล่นไม่ต้องพิสูจน์ความยากจนเหมือนที่ท่านวราวุธเคยประกาศนโยบายเอาไว้นะคะว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังหากท่านทําได้จริงเหมือนที่ท่านประกาศหาเสียงเอาไว้ดิฉันมั่นใจว่าเราจะได้สวัสดิการดีด ที่เกิดขึ้นในประเทศนี้อย่างแน่นอนค่ะต้นไม้งามนะคะเริ่มจากรากที่แข็งแรงเสมอฝากทุกท่านที่ยังมาอยู่ตอนนี้ช่วยตอบด้วยนะคะขอบคุณค่ะครับขอบคุณมากครับ